เสียน้ำต้องดินยังเต็ม
โอ้พี่น้อง อยากให้น้องช็อปไปร่วมอยากให้น้องช็อปไปร่วมสายด้วยจังเลย
เขาจ้างเพิ่มได้ป่ะครับ
ได้ แล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละคนพี่น้องเลยเธอก็มีกาแฟหลายแก้วเสบิน ว่าหนึ่งชั้นบ่นี่
ของบอสอันหนึง
บอกก็อยากให้ไปอยู่แต่ว่าในเมื่อตัดสินใจกันแล้วมันก็ อย่างที่บอกเนาะมันก็ต้องลุยกัน บอสจัดการบอสโน้ตให้หน่อยผิดตับคักอ่ะท่าน ผิดตับเรื่องอะไร ผิดตับเรื่องอย่างพี่น้อง ผิดตับเรื่องอะไร โอ้ใส่สูง ไอ้ธนาคารไปธนาคารไปรถตัดเส้นนั้น เธอเห็นบอสเส้นทันบอแล้วก็เขาตรงไปอุดรไหม เธอเขาไปรถละครเห็นบอเรียกเขาหม้อคอแบบเห็นหนาหม้อบอ
เส้นนี้
เฮ้ยหนาหม้อไปอีกเขาจะไปฟังไหนเอา
เข้าไปทางในก่อน
มันจะมีเลี้ยวซ้ายตรงนั้นใช่ไหม แล้วไปโผล่สี่แยกกันต้นตาลใช่ไหม
บัวนี่เขาอีโพนี่เลย
เราก็ตรงอย่างเดียวเลย
<clears throat> โพนี่นี่หม้อขวาเลย
อ๋อเขาม่อนวะนี่
แม่นครับ
รถติดบอ
กันยังนี่กะทิ
เพราะแต่ว่าหม้อมันกับมัน
บ่ติด
บ่ติดดอก
บ่ติดไปเส้นนั้น ก็เส้นมิตรภาพ
งานเปิดวงใหญ่คงอลังการมากเลยอลังการครับปีนี้หมดหลายมาก หมดเงินมันเป็นจำนวนหลาย นิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ด้วยแหวนสแตนเลส เรื่องยายหันสรุปอย่างไรครับบอส ผมก็ไม่ขอพูดแล้วกันว่ามันเป็นเพราะอะไรก็เป็นเรื่องของภายในเนาะ ผมไม่ขอออกแสดงความคิดเห็นเรื่อง ยายหันอีสานนครศรีผมเป็นผู้บริหารก็จริงแต่ว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็ยังไม่ เคลียร์หรือไม่อะไรก็ผมยังไม่ขอพูดดีกว่าให้เป็นทางบอสโนต ผู้มีอำนาจกว่าผมเป็นคนตัดสินใจแล้วก็ร่วมพูดคุยแต่ผมก็ ร่วมประนีประนอมได้อยู่นะครับส่วนแต่ส่วนของผมก็ พูดได้แค่นี้ ผู้ติดตาม CEO แต่งตัวก็ยังทุกมัน
โบอันขาส่งมันยาวมันอันลากพื้น ดาราเด้นี่
โตเกียวป่ะนะไผ่ล่มนะขึ้นเลยแท้
โอเค
เอานาไปด้วยกันเหรอ
โอเคไปนั้น อ๋อจะเอารถคันนี้ป่ะ ไอ้ไต่เวที
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บริหาร
กดไปอ่านหรอ
ทำไมลองดิ
บ่มี
อ่านแล้วมันขึ้นนี่
มันพยเด่นไหม
ยังรออยู่ ผู้ติดตามซีโอขึ้นมาเก่าเขาแถมเก่าเก่าพี่น้อง โอ้ เป็นตัวว่าแถมพี่น้องมึงดูเอา พี่น้องกูจะฮอดใครจะฮอดธนาคารบ่นี่
เอาแล้ว
น้องอยู่ โอ้กูเมื่อย กูเมื่อยเนาะ
เมาสู้รถไหมแต่สู้รถหลายบ่
แม่บินตรงจากญี่ปุ่น จะไปเปิดวงนำด้วยค่ะอู้ยดีใจมาก งานเปิดวงมาหลายประเทศมาก ขออย่างเดียวอย่าจื้น ว่าจื้นหรอมั้ง
มันหามีฝนหรอมั้ง
มันเบิดแล้วมันตกแล้วนี่
เอาเปิดรุ่นงูครับ
มันตกคักแล้วนี่
จีเหมือนแล้วนี่มันทรงแล้ว
มีเวลากับนอนพักหลายเริ่มนอนอยู่ครับ นอนคักอยู่ ถ่วมรถน้ำรถฉันไปที่เก่า แต่เมื่อวานนี่เป็น รถหน่อยโอ้ใจเย็นครับ การตัดสินใจ ของหลายคนมันก็อยู่ที่ตัวบุคคลด้วยนะครับ เขาอาจจะ พอแล้วอิ่มแล้ว ก็เป็นไปได้เหตุผลแต่ละคนมันมีเหตุผล FC คือหัวเป็น ถ้าเจมิ่ง คอนเซปต์เจมิ่งขับรถ
ใส่พิงประตูตัวเจมิง
ทั้งเก่าทั้งหนักกว่าเข้ามา เห็นยังเมื่อคืนว่ากูมูจากซื้อเนี่ยกูยานอยู่ดิ ซื้อจากซุ้มมันจะไปดมกาวพี่น้องไม่ป่ะ น้องเมย์เขามีแฟนแล้วเขาไม่ไปไหนแล้วเขาอยู่ออฟฟิศตลอดเวลา แฟนเขาเป็นคนขอนแก่น
เอา
มีแฟนแล้ว หอพักสวยบองงามงามป่ะพี่น้อง หอพักนี่ก็ เป็นห้องน้ำในตัว หมดทุกห้องเลยได้เบน
เจ้าของครับ
10 ห้อง10 กว่าห้องมั้ง15ไหมวะ หรือ10ว่าจำไม่ได้
อัดสิบของในดิ
มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลย ไม่มีห้องน้ำรวมไม่ต้องเดินแก้ผ้า
แล้ว
เราเป็นวงแรกนั่นนี่ที่เราทำห้องพักให้แบบ มีห้องน้ำในตัวเลย ปกติถ้าวงดนตรีต้องอาบน้ำรวมห้องน้ำรวม แต่เพื่อนฟินแลนด์คือ ห้องน้ำส่วนตัว
มันต้องเฮ็ดห้องโถงใหญ่ไว้นำบ่นี่ไหมคืออันคือจังบ้านอยู่อุดรไหม
มีกระมองกลางอะไร
ว่าฐานอนหาหยังสิแหมเป็นบ่เพิ่น ถ้าที่จะ มีแบบ เหตุจำเป็นบ่ จังบ่ได้เปิดห้องพักห้องหยังนอนนะ นักดนตรี
นัตตี้มีลูกแล้วจริงไหมครับบอส คืออะไรอ่ะ
<coughs> ลูกทางไหนอีกบ่แม่น เขาทำทายลูกมัน <coughs> นิดหน่อย
อันนี้ตรงไปไม่เคยนี่เส้นทันบอก
มองขอ มองเส้นทันเด้
อ๋อเออนั่นแหละ
มันอยู่แถวเส้นทันบ่
บอ อนามอนบอเราตรงไปโลตัสใหญ่ไม่เป็นโลตัสใหญ่ ทางออกอุดร ก่อนทอจะพานอันนั้นไหม ก่อนทอจะพานขามอุดร
ตรงไปนี่มันอีเข้าอัน
อ๋อหูแล้ว
เส้นมาริวันเด้นี่
หูแล้วไปนี่ละถูกแล้วมัน นอนห้องละกี่คน หอพักสวยมากขอบคุณนะครับ หอพักผมเหมือนโรงแรมนะ บอกเลยเหมือนโรงแรม5 ดาว พรีเมียม เพราะถ้าข่อยเฮ็ดหยังกับ เอาไป เล่นข่าวดี ดี บางอย่างข่อยบ้านหูอยู่นังเถื่อเอ้าแล้วหรอยังไงวะเอ้ากูมีเรื่องนี้พร้อมตี จะมีเรื่องนี้พร้อมตี แต่กับปล่อยไปก็บ่หยัง บางอย่างหรอวะคือจากหัว
ใกล้มือ
เปิดวงขอนแก่นนะครับเดี๋ยวน่าจะสั่งติดป้าย พรุ่งนี้สั่งผลิตป้ายไวนิลแล้วมันต้องเริ่มติดโปรโมทแล้ว2 อาทิตย์ล่วงหน้า
เปิดฟรีมาครับ
บอเดี๋ยว
หนูเก็บบัตร
ไม่มีฟรีแล้วนะคะ ไม้ฟรี
มีสนามบิน
ไม่ใช่ลูกนาตี้หลานเขาก็ตอบคอมเมนต์อยู่ อ๋อ นาตี้บ่มีลูกดอกแต่เมียน่ะหลายอยู่ หมู่บ้านนี่กันคณะกาบุรแล้วกัน มีปั่น
ก็ไปหาย่ายเขา
หามอยู่ในส่ง หาย้าย10 ปีน้องงานไปหาผู้ใดกับบรู ถ้านอนห้องละ2 คน นอนได้20 คนเองนี่ครับ
มันก็สิมีซุมบ่นอนอยู่
ซุมมันนอนกับหลาย ซุมไม่นอนก็เยอะ ซุมมือนี่ก็นอนบ่ได้ฮอดฮอดจีหอมได้หลายอยู่ห่างก็ได้ ก็นอนกัน มาเละเป๊ะๆกันไปตามความเป็นจริงไป บอสมีค่าบอสมีมูลค่าสูงทำให้ข่าวบอสมีกินมีใช้ บางทีบางอย่างก็เห็นข่าวเห็นข่าวก็ปล่อยไป เพราะว่ารู้อยู่ว่า แต่ละคนได้สดได้คอนเทนต์เนาะ เพจต่างๆแล้วนี่นู่นทำภาพขึ้นมาแล้วก็เขียนข้อความแปลกๆสินะ แม้กระทั่งเพจข่าวนั่นแหละเล่นข่าวเล่นอะไร ก็ดีแล้วล่ะเขาจะมีคนรู้จักหลาย แต่สิไปนั่งไรอันเครียดไอ้คนนี่บัว เห็นออกข่าว10เพจ10ข่าวเนี่ยข่าวจริงอยู่ประมาณ2นอกนั้นจะไม่ได้ยังเขียนขึ้นแล้วแต่เสียไป แล้วแต่สิบ้าไปนะ ก็ดีขึ้นกัน พร้อมสนับสนุนออนไลน์จ้าวันเปิดวงขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆ รถ อ๋อรถอันนี้บอก รถทัวร์บอก รถทัวร์ที่ว่า ถ่าย teaser ว่าอันนี้บอกเขาจะไปเห็นข่าวว่าคือว่ารถทัวร์เป็นแบบมีแอร์ ก็รอดูของจริงก่อนเขาถ่ายทำ เขาถ่ายทำเขาถ่ายหยัง หมายความว่า รถบัสข้างนั้นน่ะมันเป็นรถบัสที่ถ่ายทำ teaser VTR มันบ่แม่นรถบัสอีหลี มันบ่แม่น รถบัสอีหลีมันเป็นรถบัส ถ่ายทำ ของจริงรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง รอด่วนเปิดวงขอบคุณนะครับ ของจริงรอแป๊บหนึ่ง โลตัสนวลม่วงจ้าหน้ามองมานิดนึงนั่นแหละแม่น โลตัสนวลม่วง
ว่าเอาถุงมาบ่นี่25 ล้านบ่นี่ไว้25
นี่บ่ ว่าจะนี่มันเตีย เตรียมพร้อม FCB มาจากเมืองนอกเมืองนา เมืองต่างประเทศ ข่อยดีใจหลายที่ทุกคนสนใจชีวิตข่อย บ่ข่อยสิขี่สิตดสิเหี่ยวก็เป็นข้าวเป็นคราว <laughs> เป็นยามเป็นเวลาไป ข่อยก็ดีใจที่ทุกคนได้เรียนได้อย่างน้ำเด้อแต่ว่าก็อย่าลืมสมัครกลุ่มปิดน้ำแนว วันที่8ตุลาเนี่ยก็เปิดขายแล้วนะครับสามารถซื้อได้เลย8ตุลาคมนี้เปิดขายแล้วยังเป็นทางการสำหรับ กลุ่มปิดโตเกียวมิวสิกนะครับสามารถทักได้ที่เพจโตเกียวมิวสิกเลย
คนขี่หนีในเมืองไหม <coughs> รถละลาย
บาเลนคิดฮอดด้วยจ้าขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึง
เพราะปีหน้าบ่เป็นงานต่างประเทศหลายอยู่บ่
หลาย เห็นเด็กกะโปโลคนหนึ่ง มีค่าต่อคำว่าฮัก แต่อายหูบ่ว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมาก เพียงพอแค่คำว่าฮัก แต่แรงอกหักบ่มี เส้นทางบ่สวยโรยด้วยความท้อ ปัญหาคอยเอาปืนจ่อ ยังก่อน หลีกทางหลบลี้ทุกข้อหลีกทางหลบลี้
บ่ยาน
บ่ยานบ่ฮัก แต่น้อง เป็นคน
บ่ยานบ่ทน
บ่ยานบ่ฮักแต่น้อง
บ่ยานบ่ทนจน
บ่อยาก นะพี่ดิโว้ย ถือรางวัลที่หนึ่งในแม่สีจ้างคนงานไปสีจ้างรถพาคนงานไป เปิดวง
คือพ่อจางไปเล่นเฮี้ยนรถ
อีหลี
ถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เออบตมาดอกเนาะไปเรียนอยู่ที่นั่นหลวกก็ได้จ้า
เอาเข้าไปเข้าไป
บ่ยานบ่ฮัก
สิออกใส่นี่วะ
เปิดเพลงด้วยสุดรอเพลง FC ฟังดีกว่า